จ้า หนูไปซื้อบักม่วง แล้วก็น้ำปลาหวานมา ไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งแอปเป๋าตังจ้า ซื้อมาสองอย่าง บักขาม แต่ว่าบักขามหนูกินไปแล้ว เหลือบักม่วง หนูสิมากินบักม่วงกับน้ำปลาหวาน ใส่ราคามันถุงละ 35 บาท ใส่ไป 70 บาท แต่ว่าใส่แอปคนละครึ่ง กะครึ่งราคาเนาะ หนูก็จ่ายเงินเจ้าของไป 35 บาทจ้า แล้วก็เงินเป๋าตัง 35 บาทได้ฟรี ทีนี้สิมากิน แต่ว่าอันเนี้ยเขาแซ่บจ้า อยู่วัดสะพานสูง มาทุกเทื่อเขาก็จะมาขายอาทิตย์ละครั้งแหละ ก็ซื้อกิน แซ่บอยู่ น้ำปลาหวานไหม บักม่วงก็บ่เปรี้ยวหรอก แซ่บอยู่จ้า แซ่บ มีกุ้งนำ บรรยากาศก็มันก็ครึ้ม แต่ว่ามันก็บ่ร้อนจ้า ดีอยู่ นี่ก็มานั่งอยู่ข้างหลังคลอง ไหว้พระก็ไหว้กันเสร็จแล้ว มื้อนี้คนมาทำบุญหลายๆ เป็นมื้อหวยออกนำ ทำบุญแล้วก็ลอตเตอรี่ก็ขายดี อยู่ด้านหลังก็สิเป็นคลองที่ให้อาหารปลาจ้ะ แบบ วัดนี้กว้างขวางดี มาบ่อยอยู่ ผสมอยู่แห่งสมบ่หลาย แซ่บ ใส่หลายๆ เลย มื้อนี้โชคดีแล้วจ้ะเนาะ วันที่ 1 เสี่ยงโชค เลขอั้นหลายๆ จักสิซื้อตัวใด แต่ว่าก็ซื้อไปแน่แล้วล่ะ ส้ม ส้มแซ่บอยู่ เพิ่นขายหลายอย่างอยู่จ้ะ ของเปรี้ยว หนูก็มักซื้อบักม่วง บักขามอ่อนจั่งซี้ รถหม่องจอดรถก็เยอะจ้ะ คนมาทำบุญ ใส่กุ้ง เพิ่นใส่กุ้งให้หลาย แซ่บอยู่ คำสุดท้ายเนาะจ้าเนาะ อุ้ย ใส่คำใหญ่ๆ ก่อนนะ เห็นไหม ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ มากินให้เบิ่ง ส้มอยู่ หากส้มบ่หลาย เพราะว่าน้ำพริกปลาหวาน คุยแจ่วใส่หลายๆ มันจั่งค่อยกลบเกลื่อนความส้ม มันก็แซ่บ หอมอยู่ เขาใส่กุ้งนำ ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คันมีเวลาหนูก็สิถ่ายลงให้ แต่ว่าหนูก็เฮ็ดงาน เวลามันก็บ่ค่อยมีแหมจ้า เฮ็ดงานแล้วก็หยุด วันหยุดก็หยุด บ่ตรงกันกับหนุ่มหนองบัว หนูหยุดวันธรรมดา หนุ่มหนองบัววันธรรมดาเพิ่นผัดเฮ็ดงานจ้า เพิ่นก็หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่ามื้อนี้หนูโชคดีเปลี่ยนเดือนแล้ว ได้หยุดวันอาทิตย์มื้อหนึ่งจ้า ก็เลยออกมาข้างนอกมาถ่ายคลิป มาเที่ยวมาไหว้พระนำเนาะจ้าเนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งคลิปให้หนูแหน่จ้า